อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้ลุกมาดูลูกไก่แม่ไก่นะครับ มาแล้ว นี่ตัวแสบ ตัวขโมยลูกไก่เลย นะครับ โอ้ นี่ สงสัยต้องมานอนอยู่นี่เลยมั้ง นี่แม่ไก่ตัวใหม่ <coughs> เนี่ยก็เข้าไปอยู่กับ แม่ไก่ตัวนั้นนะครับให้อยู่ตรงนี้ตัวเดียวไม่อยู่ หรือกลัวแมวหรือยังไงไม่รู้นะครับแต่ก็เข้าไปอยู่ตรงนู้นทิ้งให้ลูกอยู่ตรงนี้ นะครับ ลูกออกนั่น ดูทำ คือผมจำได้แล้วว่าแม่ไก่ตัวนี้ทำไมกลัวผมนะครับเพราะว่า ข้าวก่อนปีที่แล้วเนี่ย ที่ฝนตกแล้วผมขังไว้ในสุ่มบนท่อนะครับเนี่ยตัวนี้ผมจำได้แล้วเขาถึงกลัวนะครับ เพราะว่าเขาไปเข้าเล้า เข้าเล้า อนุบาลเนาะตอนนั้นนะ เขาเข้าเล้าอนุบาลแล้วก็ผมเอามาทำโทษนะครับ2 ครั้งนะตัวนี้ก็เลยกลัวนะครับนี่ผมจำได้แล้วเนี่ยไปใกล้ไม่ได้เลยนะครับ เขายังกลัวอยู่นะครับ แต่ก็นานนะกว่าจะเขาจะชินนะครับต้อง ออกลูกถึง2 ครั้งนู่นแหละ เขาถึงจะเริ่มชินนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่กับแม่ไก่ตัวนั้นแล้วนะครับ เมื่อกี้ลูกออกอยู่ข้างนอกนะ แต่แม่เข้าไปอยู่ข้างในลูกเข้าไม่ได้เมื่อกี้ต้องจับลูกเข้าไปนะครับ ให้อยู่สองแม่ดีอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะช่วยป้องกันในพวกนกพวกนี้ได้นะครับเมื่อกี้ไอ้นก อาอูดน่ะ เมื่อวานแมวก็มาฉีกกรงแล้ว เพิ่งเอาลงเมื่อวานนะครับ นี่ แมวมาฉีกตรงนี้เมื่อวานเนี่ยตอนกลางวันแสกๆเลย เมื่อวานนี้ออก2 ครั้งนะ อ่ะไปครับ อ่ะ แม่ตัวนี้มากกแทน ไข่มันเสียแล้วนะครับ เมื่อวานฝนตกว่าจะมาเอาไข่ว่าจะมาเช็คไข่ก็ฝนตก แล้วฝนตกไม่แรงอ่ะแต่มันปรอยๆอ่ะ นะครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวไปดูแม่ไก่ตัวนี้ ได้ลูกกี่ตัวแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อน ลูกตัวเดียว อะไรเนี่ย เอาไข่แตกอีก ไข่แตกไข่มีเชื้อ ฮะ ตัวลายเป็นแม่ทุกตัวละ ตัวนั้นจะไม่ได้ลูก ตัวนี้หายไปตัวหนึ่ง โอ้นู่น อ๋อ3ตัว อ่ะไปครับยังไม่ถึงเวลาอาหารครับวันนี้ ตรงนี้ฟักหลายรอบแล้วเดี๋ยวมาดูไข่ตรงนี้2 ฟองไข่เป็ด นานแล้ว ส่วนหญ้า ที่ป้องกันโรคหา นะครับก็เอามาปลูกในนี้ เนี่ยที่ว่าสุ่มขาดเนี่ยครับมันขาดแบบนี้ หญ้า ก็เอามาปลูกไว้ไอ้อะไรนะ ไผ่ที่มันกันหาไก่อะ เนี่ยเอามาปลูกไว้อย่างนี้ ลงดินเลยนะครับ ส่วนอินทผลัมก็ เห็นออกอันนี้แล้ว นะครับ น่าจะได้ผลปีนี้มั้ง ได้กินปีนี้หรือเปล่า แต่ว่าออกมามันไม่มีลูกมันมีแต่อะไรมีแต่ทลายมันอะ เอาไปครับอันนี้ ดูแล้ว อะไร อ๋อมานอนเล่นนอนรออาหาร นี่ต้องผ่าขนุนให้กินขนุนนี่เสียเยอะเลย เนี่ย แล้วเอามีดมาผ่า คืออากาศมันร้อนมากครับ อากาศมันร้อนมากแล้ว ขนุนเนี่ย ดูดิต้นตายข้างหนึ่ง ลูกเยอะนะนี่ไม่ได้กินสักลูกเลยนะครับ ถ้าเสียหมด โหแต่หอมแล้วเนี่ยแต่เนื้อยังใช้ได้อยู่นะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย อันนี้ไปให้เขากินอันนี้ เอาไปหรือเปล่า เอาไปก่อน โอ้ยนี่ขาดตรงนี้ยังไงเนี่ยโอ้ขาดยาวเลยเนี่ย โอ้โห อะไรมาทำเนี่ยขาดยาวเลย เมื่อวานไม่เห็นมีนะ นี่ <laughs> ตัวเมีย ตอนออกไง เราต้องต้อน เช้านี้ออกกำลังกายด้วยการเดินต้อน ไล่ผสมพันธุ์แล้วไกลเลย โอ้ มาจากวัดอ๋อ เอาไปทางไหนอีกอะ เบื่ออ่านเนี่ยคลักเมียนตามีมันเมียนชมูล อันนี้ก็เมียนแต่ชมูลเมียนมี <laughs> จะขยายพันธุ์ไม่ได้แล้ว เนี่ยถ้าจะขนุนก็ เอาให้มันสุก ไม่ให้มันมีไอเนี้ยมียาง คือไก่พวกนี้ชอบผลไม้นะครับ ไก่เจ้ไก่บาพีก็ชอบ ไข่เห็นไหมครับไข่ ไก่แจ้ แต่ว่าผมทำแตกไปสอง เรียบร้อยครับเช้านี้รอตอนสายอันนี้อาหารมื้อเช้านะครับมื้อเล่นๆก่อน อาหารว่างแต่เดี๋ยวต้อง สับหญ้าให้กินช่วงสายๆหน่อยนะครับ เพราะเนี่ยยังเช้ามืดอยู่เลย นะครับ โอ้ตัวนี้ก็ตาม เหมือนเดิมยังตามเหมือนเดิม ส่วนหญ้าตัวนี้เป็นหญ้าหวานพันนรกนะครับ หญ้าหวานพันนรกที่อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ก็เอามาขยายพันธุ์ตรงนี้เป็นหญ้าหวานพันนรก ตรงนี้เป็นหญ้าหวานทั่วไป หญ้าหวานอะไรเนาะอิสราเอลตัวนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ กินดีขนาด ขนุนสีเหลืองนี่กินดีขนาดแต่กินแดงสุริยาไม่ค่อยเป็นแฮะ เพราะแดงสุริยานี่กลิ่นแรง เรียบร้อยครับเช้านี้ทีนี้เราก็ดูพวก ไม้บ้าง ตรวจดูตรวจตาตอนเช้านะครับแล้วก็สายหน่อยก็ไปให้อาหารนะครับ เช้านี้ว่าจะปลูก ว่าจะไปขุดดินนะครับ นี่ครับพันไม้ เพาะไว้เอา ใครมาถอนโอ้โหสงสัยไก่เจ้เดะดูท่าแล้ว ตัวนี้ก็รอขาย3 ต้นร้อย ส่วนฝั่งนี้รื้อหญ้าออก นะครับ เราจะให้มันโล่งแล้วก็เนี่ย ให้ต้นนี้มันโตนะครับ แล้วเสาตอนนั้นนะ ว่าจะเอามาทำกระท่อม ตรงนี้นะครับแต่ก็ ไม่มีใครมาเลยไม่มีใครช่วยยกเลย นะครับก็ ไม่รู้ ว่าจะต้องทำอะไรเดี๋ยวอาจจะต้องมา แซมตรงกลางพวกนี้ทำทางแล้วก็วางต้นไม้นะครับตามนี้ แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ก็ยังพูดไปก็เหมือนเดิม อันนี้เป็น บาบับนะครับ บาบับแอฟริกานะครับพวกนี้สั่งเมล็ดพันธุ์มานะครับ แล้วก็เพาะได้5ต้นตอนนั้นก็จะลงตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็จะลง ตรงกลางเนี่ยว่าจะมาพูนดินตรงนี้ขึ้นเพื่อที่จะปลูกบาบับนะครับ แต่ก็ต้องไปดูไก่ก่อนนะครับ สงสัยวันนี้คงยังไม่ได้ทำ ไปทำงานข้างในก่อนนะครับ งานของลูกค้านะครับ ส่วนต้นไม้เราก็ทำส่วนลูกค้าเราก็รับนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับวันนี้ไปก่อนครับ ต้นนี้ยังไม่ได้ยกไปเลย เพิ่งลงดินเสร็จ อีกนิดนึง ดีขนาดฝนเนี่ย